ค่ะเป็นไลฟ์ action วันนี้ก็จริงๆก็ครบร้อยปีก็มาให้กำลังใจแล้วก็มายินดีกับเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าน่าดูมากๆเป็นแรงบันดาลใจมากๆอยากให้ทุกคนได้ดูเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์
หนังเป็นไงบ้างคะ
เชื่อว่าแต่ละคนน่าจะมีแบบอ่าการ์ตูนดิสนีย์อยู่ในดวงใจกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่และนี่จะเป็นเรื่องใหม่แน่นอนเนาะที่อยู่ในดวงใจทุกคนใช่ค่ะ
ครับมีครับ ใช่ครับ
กับอย่างสองกับกับเรื่องนี้ครับครบรอบร้อยปีมันเป็นยังไงบ้างเรื่องของการพากย์แล้วก็เรื่องของเนื้อต่างๆยังไงกันบ้างพี่ตู่ก่อนพี่ตู่ก่อน
เอ่อ ผมเอ่อพากย์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแหละครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ที่ค่อนข้างยากเหมือนกันแล้วก็เอ่อจริงๆผมว่ายากกว่า part ของผมก็คือ part ของน้องอิงซึ่งต้องร้องเพลงเยอะมากเป็นเป็นภาพยนตร์ดิสนีย์ที่
เป็น musical เลยอะ
เรียกว่าเป็น musical เลยแหละมันมีเพลงเยอะมากแล้วเพลงเพราะๆทุกเพลงเลยจริงๆครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องที่แบบสำคัญมากๆ แล้วก็พิเศษมากๆ คือผู้กำกับเรื่องนี้ก็คือเป็นคนไทยค่ะเป็นพี่ฝนวีระสุนทรนะคะ
อืม
ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลย แล้วก็คนไทยคนแรกเลยที่
ได้กำกับเนาะ
เป็นคนไทยกำกับในภาพยนตร์ดิสนีย์ค่ะ
ในดิสนีย์ ใช่
จริงๆถ้าให้เปรียบแต่ละท่านอยากเป็นตัวละครไหนในดิสนีย์
เลือกได้คนละหนึ่งตัว
พี่ตู่บอกเป็นสโนไวท์นี่กรี๊ดเลยนะ
บอกใครนะเป็นสโนไวท์
ถ้าเป็นสโนไวท์ พี่ย่าอยากเป็นตัวไหน
รายาค่ะ
อ่า
เพราะว่ารายาเขาคือ representation คนแรกของ Southeast Asian girls ค่ะ รู้สึกว่าเราเราแบบ relate ได้มาก ๆ แล้วก็เรื่องราวมันทั้งสนุกมีทั้ง action ซึ่งรู้สึกว่าตรงกับตัวเราค่ะ
อ่า
อิง
อ่าพี่เอง
ค่ะของอีกก็ต้องเป็นอาชาค่ะ ก็เป็นตัวที่พากย์เลย ซึ่งอาอาชาเนี่ยอิงเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่มาดูนะคะ ถ้าเกิดได้ดูเนี่ยก็จะต้องรู้สึกว่า relate กับตัวเราอะอย่างอิงเองก็รู้สึกว่าเป็นคนมีความฝันใช่ไหมเรา
อืม
เคยมีความฝันแบบอยากเป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยเราก็คือทำความฝันของเราแล้วก็แบบตั้งใจทำทุกวันอะแล้วเหมือนมันมันแบบ impact กับเรามากเลยเรื่องนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังที่เราแบบฝันในทุกๆวันนะคะ
เฮ้ยตอบดี
Very sweet
อ่ะพี่ตู่ พี่ตู่
ครับผมผมดูง่ายไปเลยครับผมอยากเป็นอลาดินครับ
ได้ โอ
ครับผม้
ใช่เลย
เหตุผลก็คืออยากมีตะเกียงแล้วก็อยากขี่พรมเหาะเท่านั้นเองครับ
ได้
ขับได้ใช่ไหมครับครับ
ได้ค่ะได้
ครับผม
อยากเป็นโอลาฟค่ะแต่พี่อาร์มเป็นไปแล้ว
ไว้เอา
ไม่ให้เป็น
ทำไมอ่ะ
ความฝันเขาคืออยากร้องเพลง
ไม่ต้องพูดอายเขามันร้องไม่ได
ไม่ต้องพูดหรอโอเค อ๋อโอ้เคโอเค
อยากเป็นโอลาฟสนุกสนานนะแบบอยู่ตรงไหนก็ละลายมีความสุขกับทุกที่อะไรเงี้ยแต่จริงๆมู่หลานก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจค่ะแต่ถ้าเอาเล่นๆเป็นตัวเองนะอยากเป็นโอลาฟ
เออ เออ อ่ะงั้นพี่ตู่กับอิงฝากแล้วกันค่ะเรื่องนี้ให้ติดตาม
ครับก็ฝากเรื่อง Disney's Wish ความมหัศจรรย์ด้วยนะครับเข้าโรงภาพยนตร์แล้ววันที่ ยี่สิบสาม สามารถจองตั๋วกันได้ล่วงหน้าครับแล้วก็
ค่ะ แล้วก็ห้ามพลาดค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นผู้กำกับคนไทยคนแรกค่ะ ที่ได้กำกับภาพยนตร์ของดิสนีย์เลยนะคะ อิงก็รู้สึกว่าจริงๆเราเห็นพี่ฝนแล้วเราก็ได้รู้จักได้คุยเนาะก็รู้สึกว่าแบบพี่ฝนเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของที่คนที่มีพลังความฝันนะแล้ววันนี้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาฝันจริงๆอะค่ะ
ครับ อืมอืม
ก็อยากให้ทุกคนชาวไทยแบบลองไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ จะได้มีความฝันแล้วก็แบบทำตามความฝันของเรา
ครับ และด้วยความที่ดิสนีย์เขาฉลองร้อยปีด้วยเรื่องนี้เนี่ยผมผมรู้สึกว่าความพิเศษหลายๆอย่างมันรวมอยู่ในเรื่องนี้หมดแล้วเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยสำหรับแฟนดิสนีย์ทุกคนนะครับ
ค่ะ
เย้
ครับ อ่า อ่ะอ่ะ มาอะไรอ่ะอินเสิร์ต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 ค่ะอินเสิร์ตค่ะ
เปิดเนอะ
อินเสิร์ตก่อน
เพราะน่าจะ